สวัสดีค่ะ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยบริการจังหวัดสุโขทัย เปิดรับสมัครแล้วค่ะ พร้อมหรือยังที่จะเริ่มต้นเส้นทางสู่การเป็นนักกฎหมายมืออาชีพ หลักสูตรภาคพิเศษที่สุโขทัยของเรามอบโอกาสในการสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งทางด้านนิติศาสตร์สำหรับคนที่เรียนปริญญาตรีใบแรก หรือเป็นคนที่ทำงานแล้วแต่อยากเรียนนิติศาสตร์เพิ่มเติมก็สามารถเรียนได้สำหรับนักศึกษาที่ใช้วุฒิม.6 ปวช หรือวุฒิเทียบเท่า เรียนตลอดหลักสูตร 140 หน่วยกิต ส่วนผู้สมัครเรียนวุฒิปวส เทียบโอนได้ 30 หน่วยกิต และผู้ที่มีวุฒิปริญญาตรีขึ้นไป เทียบโอนได้ 36 หน่วยกิต เรียนเพิ่มเฉพาะวิชากฎหมายเท่านั้น การจัดการเรียนการสอนก็จะจัดที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาสุโขทัย โดยการเรียนก็จะเรียนแบบบรรยายสดกับท่านอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ การเรียนการสอบภาคพิเศษ เรียนและสอบวันเสาร์และอาทิตย์เท่านั้น ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจศึกษาด้านกฎหมาย โอกาสของท่านมาถึงแล้ว ก้าวแรกสู่การเป็นนักกฎหมายตัวจริง เริ่มต้นที่นิติศาสตร์รามคำแหง ค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรเพียง 170,000 บาท เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ รุ่นที่ 14 แล้ววันนี้ ยื่นใบสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคม 2568 อย่าพลาดโอกาสที่จะเข้าร่วมกับหนึ่งในคณะนิติศาสตร์ชั้นนำของประเทศไทย สอบถามโทร 055 9451 12 ถึง 4